สวัสดีจ้า ยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ เห็ดนี้ก็เสียนะคะ ทุกท่านคะ เห็ดนี้เสียนะคะ ฝนทั้งฝนทั้งลมเลยยาย จะเก็บเห็ดได้ไหมวันเนี้ย เดี๋ยวยายก็จะกลับเออ อันนี้ก็ก็ น่าจะเอาได้นะคะอันนี้จะเอาได้ไหมคะ โอ้อันนี้โอเคอยู่ ยายมาเก็บเห็ดเป่าฮื้อแล้วค่ะ ยายมาเก็บเห็ดเป่าฮื้อเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ เมื่อกี้ ที่ยายถ่ายทางนู้นถ่ายไม่ได้ทั้งฝนทั้งลมเลย ยายก็เลยมาเก็บเห็ดเป่าฮื้อนะคะ พามาดูเห็ดแวะมาดูเห็ดเป่าฮื้อ เห็ดเป่าฮื้อค่ะ เห็ดเป่าฮื้อโดนฝนค่ะ โดนฝน โดนฝนนะคะ แต่ก็ยังไม่เน่าเนาะมันโดนฝนแต่มันก็พอไอ้นี่อยู่ ยายไม่ได้มาดูตั้งหลายวัน เห็ดเป่าฮื้อปีนี้มันไม่โตเลย เห็นไหมคะทุกท่านขาวนี่ อันนี้เพิ่งขึ้น ขาวจั๊วะอยู่ ขาวจั๊วะอยู่นะคะ ต้องค่อยๆเก็บเลยยายวันเนี้ย เนี่ยเห็นไหมคะทุกท่านคะ ขาวโพลงเลย ขาวโพลงนะคะ เห็นไหมคะทุกท่านคะก็ค่อยๆเก็บ ต้องค่อยๆเก็บดินล้างยากยาย ชอบ กินนะแต่เวลาล้างนะมัน ล้างยากเวลาดินมันเยอะโอ้ย ฝนก็ ตกแล้วไม่พอลมอีกโอ้ นี่นะคะ เห็ดเป่าฮื้อค่ะ เห็ดเป่าฮื้อ เห็ดเป่าฮื้อค่ะ เห็ดเป่าฮื้อ ต้องใส่ถุง ใส่ตะกร้าไม่ได้ ฝนตก ยายเอาถุงมาใส่ ยายเอาถุงมาใส่นะคะ ทุกท่านค่ะดูดิโดนฝน โดนฝนนะคะ ถ่ายอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตกไม่พอมันลมแรง ลมแรง ยายเก็บกองกองไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยตัดขามัน เดี๋ยวก็ไปล้างอีกที่บ้านอีก โอ้ย วันนี้จะได้ทำอะไรเนี่ย ล้างแต่เห็ดนะมั่งเนี่ย ล้างแต่เห็ดละมั่งค่ะ นี่เห็นไหมคะ โอ้ย เห็ดเป่าฮื้อมันจะอยู่เป็นฝักๆเลยนะคะ เห็ดเป่าฮื้อ อร่อยค่ะ อร่อย เห็ดเป่าฮื้อ น่าจะ ปีแรกที่ยายมาเก็บตรงนี้นะ โอ้โห ดอกใหญ่ๆมากเลย ดอกใหญ่ๆมากเลย เพราะแดดมันดี อ่า ฝนตกแล้วก็แดดออก ประมาณสองวันมันก็บานแฉ่งเลย เนี่ยนะ เออสวยไหมคะทุกท่านคะ สวยไหมคะ อืม นี่เห็นไหมคะทุกท่านคะ สวยไหมเอ่ยอืมเก็บกองเก็บกอง อืมไอตอนเก็บก็ง่ายหรอกไอตอนไปล้างที่มันยาก กินก็อร่อยกินก็อร่อยนะคะทุกท่านคะกินก็อร่อย อืมเดี๋ยวยายก็จะได้กลับนะเนี่ย เก็บแค่เห็ดเป่าฮื้อนี่ก็รีบกลับแล้วไม่รู้ได้เยอะได้น้อยก็เอาไว้ก่อนแล้ววันนี้ ได้เยอะได้น้อยก็เอาไปก่อนแล้วดูสิคะทุกท่านค่ะ ดูเห็ดสิคะดูเห็ดสิคะ เห็ดเป่าฮื้อค่ะเห็ดเป่าฮื้อ มาเก็บด้วยกันนะคะทุกท่านค่ะ ยายก็คิดว่าจะไปเก็บบลูเบอรี่โอ้พอดูข่าวแล้วก็บอกอ่าฝนจะตก คิดว่าฝนอย่างเดียวที่ไหนได้ลมอีกโอ้ ถ่ายวิดีโอไม่ได้ยายก็ไม่ค่อยอยากจะไปเก็บ ถ้าไปเก็บไอ้บลูเบอรี่นะฝนมันตกแล้วมันเอามาเก็บไว้มันก็ไม่นี่ นะ ขับรถกลับบ้านดีกว่าเห็นไหมคะทุกท่านคะ ขับรถกลับบ้านดีกว่า เก็บบลูเบอรี่นะเวลามันเปียกน้ำแล้วมันมา ผึ่งแล้วมันกว่ามันจะแห้งมันอมน้ำเนาะ เห็นไหมคะทุกท่านคะเนี่ย ยายกำลังขับรถกลับบ้านแล้ว รถกลับบ้านนะคะดูวิว ทิวทัศน์ไปนะคะทุกท่านคะดูวิวทิวทัศน์ อู้ เปิดความ ร้อน กระจกมันมัว กระจกมันมัวเลย นี่นะคะ อาจจะไม่เหมือนบ้านเราที่มันตกพรูพรูนะที่นี่มันตกมันตก รำรีรำไรเป๊ะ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 ฝนโปรยโปรยนะแต่ว่ามันก็นานมันหนาวเนาะ อากาศมันก็หนาวนะคะ ตรงนี้ก็อ่าเป็นแถวคอกม้านะคะวันนี้ไม่เจอม้า เออ ไม่มีม้าม้าเขาเอาออกไป เอ่อ ข้างนอกแล้วอืม เขาออกขี่ไปข้างนอกแล้วสายแล้วเนาะ ที่ตอนยายกำลังมาถ่ายนี่ก็สิบเอ็ดโมงแล้ว เขาก็เอาออกไปขี่ เอาออกไป ที่เขาให้กินหญ้านะคะให้กินหญ้า เขาก็มีสถานที่ของเขาเนาะที่ใครที่มันขี่ม้าออกไปแล้วก็ไปให้กินหญ้า ล่ามม้าอืม ที่ เขากักบริเวณ ม้าเขาก็ไม่ดื้อนะ ก็อยู่ในบริเวณที่เขากักไว้ เวลานั้นเขาก็ไปขี่กลับมา หมู่บ้านตรงนี้เป็นหมู่บ้านม้านะ เป็นหมู่บ้านม้า เนี่ยนะทางนู้นก็ตึกเนาะ ใกล้ๆบ้านยายนั่นแหละ แล้วอยู่ติดคอกม้านะเวลาฝนตกเยอะๆนะมันก็มีกลิ่นนะ อืกลิ่นมันโชยเข้าไปถ้าลมมันแรงมันจะโชยเข้าไปที่บ้านเรา พาชมวิวทิวทัศน์เนาะ เพราะว่า เก็บ เห็ด ใช้เวลานิดเดียวเนาะ มันก็วิดีโอไม่พอขับกลับบ้านอืมเพิ่มวิดีโออีกนิดนึง <laughs> ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทย <laughs> นี่นะคะรถนอนนะคะเนี่ยตรงเนี้ยรถเขาจอดไว้น่ะอืมเอามาจอดไว้พอเขาไม่ได้ไป เขาไม่ได้ไปนะคะทั้งฝนทั้งลมเขาไม่ได้ออกไปเที่ยว ฝนทั้งลมออกไปนอกเมืองมันก็ยากมันก็ มันก็ยากเวลาเราอยู่ในรถเวลาจะ เดินออกไปไหนมันก็ไม่สนุก เวลา ถ้ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศเย็นอย่างเดียวพอว่านะถ้าฝนตกก็โอ้ย มันก็เดินยาก อยู่ในรถเนาะเล็กนิดเดียวก็จูดูนะ นี่ก็ วงเวียนนะคะจะเข้าบ้านยายแล้ว เกือบจะถึงบ้านแล้วนะคะทุกท่านค่ะเกือบจะถึงบ้านแล้วนะคะ เนี่ย เนี่ยถึงโค้งตรงนี้ก็ยายก็เลี้ยวเลยนะคะ ยายก็เลี้ยว เดี๋ยวไปถึงบ้านยายจะให้ดูนะคะว่าจะได้เห็ดเยอะขนาดไหน อือ จะได้เห็ดเยอะขนาดไหนเราต้องเลี้ยวตรงนี้นั้นเขาก็มาทางตรงอืมเราเลี้ยวตรงนี้นะคะ เลี้ยวตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรง ตรงทางเข้าแล้วก็ เขาก็บอกว่าไป แค่สามสิบนะคะขับไวไม่ได้โอเคนะคะมาถึงบ้านเลยค่ะ มาถึงบ้านเลยนะคะ เนี่ยเห็ดยายก็ได้ประมาณนี้นะคะนี่เห็ดเป่าฮื้อดูมันโดน ฝนมันก็เลยไม่ขาวนะคะทุกท่านค่ะ โอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยค่ะบ๊ายบาย